สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมื้อนี้ กินเมี่ยงกุ้งนำแม่น้อยจ้ะ มีกุ้ง ขิง ถั่วนะคะ ถั่วลิสง หอมแดง สลัด อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวกับเส้นแก้วนะคะ ใส่กับหอมเจียวจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เมนูง่ายๆ สไตล์แม่ไหย่น้อย ด้วยอารมณ์ที่อยากจะกินเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ะ จะกินนำแม่น้อยเด้อ สิแซ่บบ่แซ่บมาว่ากันไป แซ่บไม่แซ่บมันอยู่ที่น้ำจิ้มจริงๆ นะพี่น้อง ปะ บ่เว้าหลายยายห่าง ลุยจ้ะ <coughs> บ่ได้เผาค่ะ ลวกเอา มันบ่มีแนวปิ้งแนวย่าง คันจะเอาเข้าในหม้ออบกะ โอ้ แตกปกปักปกปักอยู่ ก็ได้ลวกเอาซะ ง่ายๆ โอ้ มันฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่จนได้เปิดพัดลมใส่เจ้าของ มื้อมันหนาวก็หนาวโพดหนาวเกิน ซิมน้ำจิ้มซะก่อนพี่น้อง มันจะแซ่บไม่แซ่บ มันต้องชิม โพดเวอร์ เส้นแซ่บ ซื้อกุ้ง 250 ได้บักหลาย สามถุงใหญ่ๆ นี่จ้ะ มันต้องห่อผัก ใส่เส้น ใส่ขิง ใส่หอม แล้วก็ใส่ถั่ว น้ำจิ้มราดฉ่ำๆ พี่น้อง เข้ากันมากมาย เส้นแก้วกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เอามากินเมี่ยงกุ้งแซ่บเด้อ ใส่ขิงลงไป ใส่ถั่ว ใส่หอม เวลาเฮาเคี่ยวถูกนะพี่น้อง มันได้อารมณ์แบบหอมขิง มันบักถั่ว จี๊ดจ๊าดหอมแดง อารมณ์คล้ายๆ เฮากินเมี่ยงคำเลยพี่น้อง เยี่ยมมาก ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อ น้ำจิ้มต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวหวานเผ็ด อย่าเค็ม ถ้ากินของทะเลนี่ อย่าเค็มเด็ดขาด ถ้าเค็มจะบ่เข้ากันเลยค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวลวกนะคะ ใส่หอมเจียว สุดแซ่บมาก อร่อยเวอร์ จริงๆ บ่ได้ขี้ตั๋ว น้ำจิ้มนี่เด็ดซะแม่นแตนค่ะ ถ้าเป็นเมี่ยงกุ้ง เส้นก๋วยเตี๋ยวจะเข้ากันมาก มันจะแซ่บ น้ำจิ้มกับเผ็ด ไปเจอความฮ้อนแรงของขิง จวดมากพี่น้อง จวดทุกคำ เส้นแก้วแฮงแซ่บค่ะ เวลาเฮาเคี่ยวเข้าไปแล้วมันเป็นกรุบๆ อร่อยมาก แต่ว่าเส้นแก้วแม่น้อยมันเหลือหน่อย มื้อนั้นแม่น้อยต้มก๋วยจั๊บกินแล้วนะ เนี่ย ใส่กุ้งเข้าไป กุ้งนี่เปลือกบางพี่น้อง คันย่างเตาถ่านเนาะ ไฟอ่อนๆ แม่น้อยว่ากินได้ทั้งเปลือกว่ะ กรอบคัก เห็นหนุ่มโจลาวกิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลาวกินเบิดเปลือกได้ ลาวบ่แกะเด้ น้ำจิ้มเฮาอะ มันกุ้งในหัว กุ้งมันแบบนี้ ต้องเฮ็ดต้มยำ ต้มยำน้ำข้นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กะทิ ใส่นมสด โอ๊ย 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 ใส่กะทิก็ได้ ใส่นมสดก็ได้นะคะ อุ้ย แซ่บ ขนาดว่าบ่แม่นพริกขี้หนูสวนเด้เนี่ย มันกุ้ง คันเป็นพริกขี้หนูสวนยัง โอ้โห แซ่บแซ่บสัน แต่เฮาก็อยู่เมืองนอกเนาะ เฮาก็เอาแบบพอสังเขป เฮาก็ได้แซ่บคือกันกับพี่น้องอยู่เมืองไทย ตอนนี้คือสว่านั่งอยู่ท่ามกลางดงซีฟู้ด แถวสะพาน แถวบางแสนเนาะ เนื้อแน่นดีดีกุ้ง กินให้แซ่บมันต้องกินแบบนี้พี่น้อง สุดจัด แม่ไหย่น้อยบอกสุดจัด อ้าย แซ่บ น้ำจิ้มข่อยนะเริ่มมานี่ เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม เผ็ดออกหู แม่น้อยเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด แม่น้อยบ่ใส่น้ำปลานะคะ แม่น้อยใส่เกลือแทน มันจะคนละรสชาติเลยกับใส่น้ำปลา พี่น้องลองเบิ่งเด้อ โอ้ย ขออภัยพี่น้อง กินกุ้งกินปลา ย่อมมีก้างติดเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เผ็ดยังแซ่บ กุ้งเข้าไป น้ำจิ้มนะ ช้อนละคำละคำ จี๊ดสมใจมากเลย มันจี๊ดมากพี่น้อง นี่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เส้นเนี่ย มันสิเด้งๆ แซ่บคักแซ่บแน่ ตอนไปซื้อกุ้งนะ มันมีปลาหมึกใหญ่อยู่เด้อ ตัวหนึ่งเกือบ 2 โล บ่กล้าเอามาเฮ็ด มันบ่มีเตา คันเฮามาลวกย้านมันหยาบ เฮาบ่มีเตาย่าง คันเอาใส่หม้ออบก็ย้านมันบ่แซ่บพี่น้อง มันต้องย่าง มันจั่งสิแซ่บเนาะ คำละโตไปโลด อุ้ย คำใหญ่ ขาดถั่วบ่ได้ มันสิบ่แซ่บ นี่ ซ้อนละคำไปเลยน้ำจิ้มนะ เต็มปากเต็มคำคักแน่ คึดฮอดอีปอนเด้เนาะ นางมักกินกุ้ง แล้วไว้ให้แม่ไปก่อนลูก สิจัดให้มื้อหนึ่ง 2 โลคนเดียว ล้นๆ ไปโลด สิให้กินแบบว่า เอ้ย เอาออกไปโลดจั่งซี้นะ บ่อยากแล้ว อิ่มแล้วจั่งซี้ กินแบบใดก็แซ่บ กินน้ำจิ้มหรือสิกินเมี่ยงก็แซ่บ หนึ่ง กุ้งเนื้อสด สอง น้ำจิ้ม กรณีที่ว่ากุ้งเนื้อสดของแม่น้อยเนี่ย มันแช่ฟรีซมา เนื้อสดของแม่น้อยหมายถึงว่า เนื้อมันแน่น บางทีกุ้งแช่แข็งโดนๆ นี่มันจะเป็นคือจั่งเนื้อลุ่ยๆ เละๆ นะ บ่แซ่บแบบนั้น นี่คือเนื้อแน่นๆ จั่งซี้ นี่แม่น้อยให้เบิ่ง นี่คือเนื้อสดของแม่น้อย เฮาน่ะบ่ได้กินกุ้งสดดอก เพราะว่าเฮาอยู่ไกลทะเลเนาะ แต่เนื้อมันแบบแน่นนะ กุ้งเนื้อเกรดดี ถือว่าเนื้อเนี่ย กุ้งสดแล้วเขาเอามาน็อกน้ำแข็งให้เฮากิน บางเทื่อเป็นกุ้งที่แบบมันดนแล้ว มันสิเน่าแล้ว เขาเจ้าแช่ก็มีเด้อพี่น้อง กินแล้วก็ติดแข้วได้ บาดนี้ผักก็ได้ แซ่บแท้ทุกคำ อำลาพาจากโดยคลิปนี้ก่อนเด้อพี่น้อง แม่น้อยขอนั่งกินต่อ คักๆ ก่อน คือแตะหัวกุ้งคักๆ ฟิน ไปแล้วจ้า